สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งทิพย์ ศรสิทธิ์ นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ในวันนี้ดิฉันจะมาทำการนำเสนอ Interactive Video by Edpuzzle เรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ Interactive Video คืออะไรนะคะ Interactive Video เนี่ยเป็นสื่อวิดีโอที่มีการเพิ่มคำถามหรือว่าข้อมูลต่างๆ ระหว่างการรับชมวิดีโอได้เพื่อให้ผู้รับชมเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์กับตัววิดีโอนะคะ ซึ่งมีความน่าสนใจและก็มีส่วนร่วม และก็ช่วยเสริมสร้างประสบการณ์เรียนรู้เนี่ยที่มากกว่าการรับชมวิดีโอแบบธรรมดาทั่วไปค่ะ Edpuzzle คืออะไรนะคะ Edpuzzle เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สามารถนะคะช่วยในการสร้าง Interactive Video ได้ ซึ่งคุณครูนะคะสามารถที่จะ add นะคะหรือว่าสร้างเป็นห้องเรียนของตนเอง เพื่อที่จะเพื่อที่จะติดตามนะคะผลงานความก้าวหน้าของนักเรียนของตนเองได้ ภายในนะคะ เว็บไซต์ สามารถที่จะสร้าง Interactive Video ด้วยฟังก์ชันทั้งหมดอยู่ สาม ฟังก์ชันหลักๆนะคะ โดยสามารถที่จะเพิ่มคำถามแบบปรนัยหลายตัวเลือกนะคะ เพิ่มคำถามแบบอัตนัยปลายเปิด แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มโน้ตนะคะ แล้วก็เติมข้อความอื่นๆเข้าไป หรือแม้แต่ทั้งแชร์ลิงก์นะคะจากภายนอกให้กับนักเรียนของเราได้อีกด้วยค่ะ เพราะอะไรนะคะจึงทำให้เกิดผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าในยุคนี้เนี่ยทั่วโลกเลยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา รวมไปทั้งมีการเข้ามามีบทบาทของเทคโนโลยี ยิ่งโดยเฉพาะของด้านการศึกษาแล้วนะคะ ยิ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่า เทคโนโลยีเนี่ยเริ่มเข้ามามีอิทธิพลในการเรียนรู้ของนักเรียนมากยิ่งขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้แบบเดิมๆเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับการเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าของโลกแล้วก็เทคโนโลยีในปัจจุบันแล้ว ดังนั้นนะคะผลงานชิ้นนี้นะคะดิฉันจึงได้สร้างสรรค์นะคะนั่นก็คือสื่อวิดีโอปฏิสัมพันธ์หรือว่า Interactive Video ขึ้นมา เพื่อที่สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาผ่าน Edpuzzle หรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตออนไลน์ต่างๆ โดยที่ดิฉันสร้างขึ้นมีเป้าหมายเพื่อที่จะสร้างสรรค์สื่อเรียนรู้แบบใหม่ๆนะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพเหมาะสมแก่ผู้เรียนมากยิ่งขึ้น และเป็นแนวทางในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ยังช่วยส่งเสริมประสบการณ์เรียนรู้ส่งเสริมแรงจูงใจในการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนเนี่ยมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วยค่ะ ซึ่งหัวข้อนะคะ เนื้อหาผลงานในชิ้นนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับสาระ ที่ หนึ่ง วิทยาศาสตร์ชีวภาพมาตรฐานว หนึ่งจุดสอง มี สอง ตัวชี้วัดด้วยกันนะคะ คือตัวชี้วัดป หกทับสี่ สร้างแบบจำลองระบบย่อยอาหาร และบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารรวมทั้งอธิบายการย่อยอาหารนะคะ และดูดซึมสารอาหาร ตัวชี้วัดที่สองนะคะ จะเป็นป หกทับห้า ตระหนักถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะคะ โดยการบอกแนวทางในการรักษาดูแลอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานอย่างเป็นปกติค่ะ ซึ่งขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานนะคะ หรือว่าการพัฒนาผลงานต่างๆของดิฉันนะคะ ก็ใช้หลักการ พี ดี ซี เอ โดย Plan นะคะ ก็เริ่มด้วยการศึกษานะคะ หัวข้อประเภทต่างๆของหัวข้อพิเศษนะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้เลือกทำเกี่ยวกับ Interactive Video ผ่านทาง Edpuzzle มีการศึกษางานวิจัยนะคะ เกี่ยวกับ Interactive Video แล้วก็ Edpuzzle ด้วย มีการเลือกเนื้อหานะคะ นั่นคือเรื่องระบบย่อยอาหารของป หก นั่นเองค่ะ มีการศึกษาวิธีการสร้างนะคะ เกี่ยวกับ Interactive Video ผ่านทาง Edpuzzle ด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองจากออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีการวางแผนลำดับรูปแบบการดำเนินเรื่องภายในวิดีโอของผลงานอีกด้วยค่ะ ดูนะคะ คือการทำผลงานนะคะ จะมีการรวบรวมเนื้อหาต่างๆ มีการจัดเรียง แล้วก็เริ่มทำผลงานออกมา โดยนะคะนักศึกษาได้ใช้เว็บไซต์ Animaker ในการสร้างสรรค์ตัวละครนะคะ ทั้งสองตัวละครเลยนะคะ มีการตัดต่อผลงานนะคะ ตัดต่อวิดีโอด้วยแอปพลิเคชัน CapCut นะคะ อัปโหลดแอปพลิเคชันอัปโหลดวิดีโอนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ หลังจากนั้นก็นำแอปพลิเคชันนำวิดีโอนะคะที่อัปโหลดแล้วนะคะ มาใช้ในการสร้าง Interactive Video นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ Edpuzzle ด้วยฟังก์ชันทั้ง สาม ฟังก์ชันที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ขั้นถัดมาคือขั้น C นะคะ หรือว่า Check ซึ่งขั้นนี้นะคะ ก็จะมีการทดลองใช้ Interactive Video แล้วมีการตรวจสอบโดยอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ แล้วก็มีการเพื่อที่จะนำคำแนะนำต่างๆมาปรับปรุง และขั้นสุดท้ายเป็นขั้น Action นะคะ ก็นักศึกษาได้มีการนำคำแนะนำต่างๆ จากการใช้งาน แล้วก็จากการตรวจสอบผลงานเนี่ยมาปรับปรุงผลงานให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เป็นผลงานที่สมบูรณ์ค่ะ โดยผลงานที่สมบูรณ์นะคะ อันจะเป็นดังนี้เลยนะคะ ผลงานที่สมบูรณ์ของ Interactive Video เรื่องระบบย่อยอาหารที่นักศึกษาได้สร้างขึ้นมานะคะ จะมีความยาวทั้งสิ้นนะคะ สิบ นาที แล้วก็มี เนื้อหานะคะเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารเริ่มตั้งแต่อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะคะ ระบบย่อยอาหารคืออะไรนะคะ
ลำไส้เล็ก
มีการ
ลำไส้ใหญ่ รวมไปถึงตับ
อธิบายถึงหน้าที่และก็การย่อยอาหารการดูดซึม
ตับอ่อนของเรารู้จัก
หรือความสำคัญต่างๆของอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารตั้งแต่ปากจนถึง
ไป รสชาติของอาหาร
ตัวของลำไส้ใหญ่เลยนะคะ
ตัวแรก กากอาหารเข้าสู่ร่างกายนะคะ
นอกจากนั้นก็ยังมีการเพิ่มในส่วนของ
การดูดซึมนี้จะทำให้กากอาหาร
โรคและก็อาการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารเพื่อให้นักเรียนเนี่ย
จะมีอาการอึดอัดแน่นท้องไม่ลมในกระเพาะอาหาร สาเหตุมาจาก
ได้นะคะตระหนักรู้ถึง
เคี้ยวอาหารไม่ละเอียดกินอาหารเร็ว
โรคต่างๆรวมไปถึงนะคะมีการเพิ่มนะคะการคำแนะนำหรือว่าจะเป็นการดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ระบบย่อยอาหารให้ดี
และจนเกินไป เช่น เราควรที่จะรับประทานอาหารให้ถูกเวลา ทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่ทานอาหารที่จนเกินไป
อีกด้วยนะคะเพื่อให้นักเรียนได้
หลีกเลี่ยงการทานอาหารรสจัด
ได้รับความรู้ในด้านต่างๆ
หลีกเลี่ยงการกินแล้วนอนหรือออกกำลังกายทันที
อย่างครบถ้วนนะคะตามหลักสูตรแกนกลาง
รวมไปถึง
ตามตัวชี้วัดที่นักศึกษาได้เอามาทั้งสองตัวชี้วัดเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในส่วนของคำถามนะคะทั้งหมด ยี่สิบ ข้อเนี่ยนะคะก็จะกระจายไปอยู่ ตามแต่ละช่วงนะคะแต่ละช่วงของ
เย้ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วจ้ะลูก
วิดีโอเลยนะคะโดยนักเรียนนะคะก็จะ
สวัสดีครับผมเบนและนี่คือชีวิตประจำวันของผม
ได้เรียนรู้ นะคะ
ในทุกๆเช้า
ไปเรื่อยๆนะคะจนเมื่อถึง
ทานอาหาร เตรียมไว้ให้
จุดนะคะที่เป็นช่วงของคำถาม
และปิดท้ายด้วยมื้อด้วย ขนมที่เขาชื่นชอบ
ก็จะมี pop up นะคะเป็นหน้าต่างเนี่ยเด้งขึ้นมาอย่างเช่นตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับคำถามปลายเปิดนะคะผู้เรียนก็สามารถที่จะตอบคำถามโดยการพิมพ์นะคะเกี่ยวกับคำถามนั้นๆแล้วก็ submit ได้เลย
ย่อยเชิงต้น
ถัดมานะคะ
รู้จักในการบดเคี้ยว
ก็จะเป็นแบบ
และการย่อยเชิงต้น
ตัวเลือกนะคะ multiple choice question นักเรียนก็สามารถที่จะเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะแล้วก็
ได้
submit นะคะคำตอบของตนเองถ้าถูกต้องนะคะก็จะมีข้อความนะคะหรือว่าเป็นกล่องข้อความสีเขียวๆขึ้นมาว่านักเรียนตอบถูกต้อง และอีกอันนะคะฟังก์ชันสุดท้ายนะคะใน Edpuzzle ก็คือจะเป็นโน้ตนะคะ
กาย หรือทำร่างกายของเรานำไปใช้ประโยชน์
คือสามารถที่จะเพิ่มเติมข้อความต่างๆเข้าไปได้นะคะซึ่งในครั้งนี้นะคะดิฉันก็นักศึกษานะคะได้ทำการแปะลิงก์นะคะเพิ่มเติมให้กับนักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นองค์รวมของผลงานนะคะเกี่ยวกับ Interactive Video เรื่องระบบย่อยอาหารที่ ใช้การเรียนรู้ผ่านทาง Edpuzzle ของนักศึกษาค่ะ หลังจากผลงานเสร็จสิ้นแล้วนะคะ Interactive Video เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่มีความน่าสนใจสามารถปฏิสัมพันธ์ได้ การนำไปประยุกต์ใช้นะคะในทางปฏิบัติเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็ได้ไปศึกษางานวิจัยมาแล้วก็เห็นนะคะว่า ตัว Interactive Video ของเราเนี่ย มีความเหมาะสมนะคะที่จะนำไป ร่วมในการจัดการเรียนรู้นะคะ ทั้งหมดอยู่สาม สามการจัดการเรียนรู้ด้วยกันนะคะ อันดับแรกคือ Blended Learning นะคะ Dis- Distance Learning แล้วก็ Flipped Classroom ค่ะ โดยส่วนหนึ่ง โดยส่วนแรกนะคะ ก็คือ blended learning เป็นการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานระหว่างออนไลน์แล้วก็ออนไซต์นะคะ โดยมีการพบปะกับเพื่อนๆ แล้วก็คุณครูบ้าง แล้วก็มีการทำกิจกรรมผ่านแพลตฟอร์มต่างๆออนไลน์ได้ นักศึกษาจึงคิดว่ามันน่าจะมี ส่วนนะคะที่สามารถที่จะนำ Interactive Video เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้แบบนี้ได้ ซึ่งก็ได้มีงานวิจัยนะคะมาอ้างอิงนะคะจากการไปศึกษามา ซึ่งก็มีชื่อเรื่องว่า Enhancing Visual and Plastic Education Training a Blended Learning and Flipped Classroom Approach นะคะ ซึ่งผล ของการศึกษาหรือว่าการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็พบว่า ความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการเรียนรู้เนี่ย มากกว่านะคะ ก็คือจะ มีความพึงพอใจต่อการเรียนรู้แบบผสมผสานหรือว่า blended learning ร่วมกับ ตัว Flipped Classroom มากกว่าการเรียนแบบห้องเรียนปกติทั่วไปนะคะ ซึ่งก็สรุปได้ว่า จากงานวิจัยเนี่ยการใช้สื่อวิดีโอเนี่ยมันช่วยเสริมสร้างนะคะ แรงจูงใจของผู้เรียนได้มากกว่าการเรียนแบบเดิมๆ ดังนั้นเนี่ยหากเรานะคะเปลี่ยนจากวิดีโอธรรมดาเนี่ยไปเป็น Interactive Video ที่มีการปฏิสัมพันธ์ได้นะคะ ก็จะช่วยสามารถนะคะส่งเสริมความน่าสนใจแล้วก็เพิ่มแรงจูงใจเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาคือ Distance Learning หรือการจัดการเรียนรู้ทางไกล หรือว่าเป็นการเรียนรู้ออนไลน์นั่นเองที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆในรูปแบบออนไลน์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Interactive Video ของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสื่อออนไลน์ที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ก็ น่านะคะจะมีความสนใจแล้วก็มีแนวโน้มนะคะ ถ้าหากเราเอา Interactive Video ของเราเนี่ยไปใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบ Distance Learning เนี่ยจะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสนใจในบทเรียน มีแรงจูงใจในการเรียนรู้ มีประสบการณ์ในการเรียนรู้ใหม่ ช่วยนะคะลดปัญหาเรื่องของการเดินทางได้นะคะ แล้วก็ลดปัญหาเรื่องของการสัมผัสกับเชื้อโรคอย่างที่เราเคย ได้ประสบมานะคะ ก็คือเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา การนำ Interactive Video เข้าไปใช้ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยน่าจะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะ มีประสบความสำเร็จในการเรียนรู้นะคะ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างแน่นอนค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะคือ Flip Classroom นะคะ จะเป็นการจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียนกลับด้านที่มีการนะคะปรับเปลี่ยนนะคะลำดับการเรียนรู้โดยมีการทำวิดีโอนะคะ การ เรียนรู้เนี่ยให้นักเรียนไปเรียนที่บ้านอย่างละเอียดเลย และเมื่อถึงคาบเรียนนักเรียนก็สามารถที่จะมาถามคำถามที่สงสัยได้หรือ เริ่มทำกิจกรรมได้เลยโดยไม่ต้องมา เหมือนเรียนเกี่ยวกับเนื้อหานั้นๆใหม่นะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่านะคะจะมีช่วงที่เป็นการนำวิดีโอกลับให้นักเรียนไปดูหรือศึกษาเองที่บ้านเนี่ยน่าจะสามารถใช้ Interactive Video เนี่ยในการนำไปใช้ในส่วนของตรงนั้นได้นะคะ เพราะว่าเป็นวิดีโอที่ เหมือนเป็นออนไลน์ด้วยค่ะ ซึ่งน่าจะมีประโยชน์ในส่วนนี้ ซึ่งงานวิจัยที่อ้างอิงสำหรับตัวส่วนนี้นะคะ จะมีชื่อว่าการศึกษาผลการจัดการเรียนรู้ด้วยห้องเรียนกลับด้านร่วมกับ Edpuzzle นะคะ ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์เรื่องเลขยกกำลัง และความพึงพอใจของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ก็สรุปผลการวิจัยได้ว่า นักเรียนเนี่ยหลังจากที่ได้เรียนรู้ด้วยห้องเรียนกลับด้านร่วมกับ Edpuzzle แล้วนะคะ ก็มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้น แล้วก็มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่านะคะจาก ตัวงานวิจัยเองแล้วก็ตัวรูปแบบในการจัดกิจกรรมของ Flipped Classroom เนี่ยนะคะ ก็มีความน่าสนใจนะคะที่จะสามารถนำ Interactive Video เนี่ยผ่าน Edpuzzle เนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะในการจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียนกลับด้าน โดยให้นักเรียนเนี่ยได้ดูวิดีโอที่บ้านมาก่อนการเรียน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจ แล้วก็ส่งเสริมแรงจูงใจ ส่งเสริมประสิทธิภาพในการเรียนรู้แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนได้ค่ะ สรุปนะคะเกี่ยวกับผลงานนะคะ Interactive Video เรื่องระบบย่อยอาหารของเราก็จะบอกว่าจากงานวิจัยต่างๆนะคะก็ชี้ให้เห็นเลยนะคะว่าการใช้สื่อ Interactive Video นะคะ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning นะคะ การจัดการเรียนรู้ทางไกล Distance Learning และการจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียนกลับด้านหรือว่า Flipped Classroom เนี่ยมีแนวโน้มนะคะที่จะช่วยส่งเสริมนะคะแรงจูงใจส่งเสริมประสิทธิภาพ แล้วก็ประสบการณ์ในการเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กับสื่อเนี่ยแล้วก็ เรียนรู้ได้ตลอดเวลาด้วยตนเอง นอกจากนั้นครูยังสามารถที่จะติดตามผลความก้าวหน้านะคะในการใช้สื่อ Interactive Video ในการเรียนรู้เนี่ยผ่านทางการสร้างห้องเรียนนะคะของตนเองใน Edpuzzle ได้อีกด้วยค่ะ